ก็สวัสดีครับนะครับอ่ะ มาแล้วนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ เจ็ดร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ อัดลูกสูบนะครับ มันจะขึ้นลง สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ก็จะอารมณ์คล้ายๆ Ducati นะ ในตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับผม อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ รถก็เดิมๆทุกอย่างครับ ท่อเทอเดิมหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ จะมีท้ายสั้นอย่างเดียวนะครับ ที่เจ้าของเขาใส่มานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ตามนี้หมดเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับผม ให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ให้ดูรอบคันกันก่อน สวยเลยนะ บอกเลยนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะ นี่ ใครที่หาอยู่บอกได้เลยว่า คันนี้นี่ ตอบโจทย์เลยนะครับ นี่เห็นไหมโซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะครับผม คือ พื้นฐานคือเจ้าของเป็นคนรักษารถเนี่ย นะครับ ดูจาก สีถังสีอะไรนะครับ คือรถมัน ค่อนข้างจะหารอยได้น้อยอ่ะนะครับ จริงๆนะ ค่อนข้างหารอยได้น้อยมาก ในตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับผม อ่ะ ดูรอบคันนั้นก่อนนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผม ไม่ต้องตกใจยางหน้านะครับ ยางหน้ามันเป็นกึ่งสลิกนะ นะครับ มี มี มีดอกแต่เป็นกึ่งสลิกนะครับผม แต่ยางหลังนี่ มันคนละยี่ห้อกันยางนะครับ แต่ยางหลังนี่ยังดอกจะเยอะนะครับ เพราะว่าลายมันจะเยอะนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม อ่ะ ดูรอบคันนั้นก่อนนะครับ คันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากนั้นเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับ กุญแจ ถังนะครับ คือเป็นรถที่ เดิมมากๆนะครับ ก็คือคันนี้ก็ไม่มีอะไรผมทำการล้างนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ล้างสิ คือเจ้าของเขาล้างมาแล้วนะครับ ตอนผมไปเอานี่คือแบบ วิ้งมากนะครับ ก็ เอามาก็ไม่มีอะไร ผมก็เอามาเช็ดนะครับ เอามาเช็ดแล้วก็เอามา ลงน้ำยาขัดสีแล้วเคลือบแก้วให้ ก็เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าคันนี้ มันสะอาดมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ตอนผมไปเอาคือแบบทำไมรถมันสะอาดจัง เจ้าของก็บอกว่าเขารักรถมากนะครับ เจ้าของจะมี จี เอส หนึ่งพันสองร้อย หรือ จี เอส เอ หนึ่งพันสองร้อย อีกคันนึงนะครับ แต่ว่าอันนั้นเขาไม่ได้ขาย ก็คือเขาเก็บไว้ใช้นะครับ เขาบอกว่า ยอมปล่อยคันนี้ไปอีกคันนึงนะครับ โดนภรรยาด่าแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผม นี่เครื่องยนต์สวยๆนะ นะครับ ชุดสีนะครับคือ สวยหมดเลยนะมันหารอยได้ยากนะครับ มีก็นิดหน่อย เนี่ยครับตามหัวน็อตอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นรูน็อตนะครับนิดเดียวมีแค่นั้นแหละครับ ตรงอื่นก็สวยหมด อ่ะมีตรงนี้อีกหน่อยนึงมีท้ายนิดนึงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สวยหมดเลยในตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับใครที่เล็งอยู่ใครที่มองหาอยู่นะครับ รับประกันเลยว่าคันนี้สวยแน่นอนนะครับอ่ะมา ผมพามาดูเลขไมล์ดีกว่า ที่เนี่ยคือ แน่นอนอยู่แล้วคือที่ผมอ่ะไม่ไม่เคยกอไมล์แน่นอนนะครับไมล์เท่าไหร่คือเท่านั้นนะ นี่ครับไมล์สี่หมื่นสามพันนะครับ อ่าสี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบโลนะครับผม เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับก็คือคันนี้ผมทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับผม ซึ่งเจ้าของเก่าเขาก็ถ่ายมาแล้วเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเขาถ่ายมาเมื่อน่าจะสองเดือนแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายมาแล้วเขาใช้ ไปเยอะน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็คือ รถมาถึงนี่คือผมก็ต้องทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายหล่อเย็นกรองนะครับก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้ นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่าไม่ต้องเสียเวลากันมากนะครับ ไมล์สี่หมื่นสามพันนะครับอ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เสียงจะคล้ายดูคาติมากๆนะ เพราะว่าข้อเหวี่ยงนะครับของเขานั้นอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ มันจะ มีอารมณ์คล้ายๆกับ ดูคาตินะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเป็นรถที่ใส่ท่อเนี่ยมันจะเสียงมันจะชัดมากนะครับมันจะหุ้ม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 เลยนะครับมันจะเหมือนดูคาติแต่แรกในนี้ท่อเดิมแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็มีความคล้ายนะ แต่ผมเคยได้ยินรถที่เขา ใส่ท่อกันแล้ววิ่งบนถนนเนี่ยคือแบบมันมีความคล้ายมากแบบเสียงมาแต่ไกลเลยผมนึกว่าดูคาติพอวิ่งผ่านไปเอา เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม ซึ่งเสียงมันคล้ายมากนะครับอ่ะเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เงียบๆนะครับเงียบมากนะครับสำหรับดูคาติเอ้ยไม่ใช่ดูคาติสิ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับอ่ะฟังกันดูนะครับ อ่า เป็นยังไง อ่ะ เป็นยังไง เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับผม อ่ะเสียงท่อ อ่า นะครับผม เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับปีสองพันสิบห้านะครับไมล์สี่หมื่นสามพัน สองร้อยสามสิบโลนะครับผม ใครที่สนใจนะ ผมบอกให้เลยว่าราคาไม่แรงแน่นอนนะครับผม เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ผมเปิดอยู่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับผม คือถ้าใครไปดูที่อื่น ใครไปหาที่อื่นนะ แสนสอง แสนสาม นะครับ ผมเอาแค่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคานะครับผม อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างติดครบนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู ไฟพามา อ่า ไฟผ่าหมากติดครบนะครับ อ่า ทุกอย่างติดครบหมด แต่ดังนะครับผม อ่า โอเคครับ แต่ดัง อันนี้ เห็นไหม มันจะมีกระพริบขึ้นมา อันนี้เป็น ผ่าหมากนะครับ หรือว่าเป็นไฟขอทางนะครับ ท็อปไฟใส่นะครับ ก็ติดหมดนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ นะครับผม เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผม ต่อสาขาต่อรองได้นะครับ สำหรับผมนะครับผม อ่ะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ หก นะครับผม หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ หก เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับของผมนะครับ ณัฐรินทร์เมฆเขือภาษาไทยตามด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางของ TikTok นะครับผม TikTok ก็เป็นณัฐรินทร์เช่นเดียวกันแต่เป็นภาษาอังกฤษนะ N A T R N T H O N นะครับ หรือใครที่พิมพ์คำนี้แล้วหาไม่เจอนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่าซื้อขายบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีนะครับ ก็เป็นทางผมเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า เดินเบาเงียบๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผม ใครที่แบบต้องการหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะ เครื่องเงียบๆแบบนี้ อ่ะ ผมให้ฟังเครื่องอีกรอบนึงดีกว่า อ่า เดินเบาเงียบๆนะครับผม รถสวยเลยนะ บอกเลยนะครับว่าคันนี้รถสวยเลย สวยมากๆนะครับผม สีเหลืองนะครับ อ่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม ใครที่สนใจก็ อย่ารอช้านะครับสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับผม หนึ่งแสนห้าพัน บาทเท่านั้น ราคาต่อรองได้นะครับ ไมล์สี่หมื่นสาม ไมล์แท้ไม่มีกอนะ ที่ผมไม่เคยกอไมล์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกกันนะว่าไม่กอแน่นอนนะครับ สี่หมื่นคือสี่หมื่น เจ็ดหมื่นคือเจ็ดหมื่น หกหมื่นคือหกหมื่นนะครับผม อย่างเช่น Suzuki V-Tom นะครับ ไมล์หกหมื่น อี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ เครื่องเงียบเครื่องดีแบบนี้นะครับผม ก็ คนที่หาใช้งานก็ไม่ควรพลาดนะครับผมในรถที่เครื่องเงียบๆดีๆอย่างนี้ คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ รถที่ไมล์เยอะ เป็นรถที่ใช้งานหนักจริงไหม ก็คือเขาใช้งานประจำครับ ใช้งานทุกวัน หนักไม่หนักเราไม่รู้นะ อันนี้ผมผมพูดตรงๆนะ คือแบบพูดตรงๆเลยว่าหนักไม่หนักเราไม่รู้ เรารู้อย่างเดียวว่าเวลาเราไปซื้อรถเนี่ย เราฟังจากเครื่อง เครื่องมันเงียบนะครับ ถ้าเครื่องมันเงียบเนี่ย แสดงว่าเจ้าของเนี่ย เขาเป็นคนที่หมั่นดูแลรักษานะครับ หนึ่งคือเขาถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยนะครับ ถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อย เปลี่ยนกรองบ่อยนะครับผมแล้วก็ดูแลเรื่องชุดโซ่สเตอร์ เรื่องยางเรื่องอะไรบำรุงรักษานะ ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ ผมจะสอนเลยว่าการที่เราไปดูรถนะครับ หนึ่งโซ่สเตอร์ สองเครื่องนะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับ แสดงว่าเจ้าของเขาทำการเปลี่ยนมาแล้ว ถ้าหากว่าไมล์เยอะนะ แล้วก็ดูที่เครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์เงียบก็แสดงว่าเจ้าของเขาก็ดูแลรักษานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อย คือรถที่มันจะเครื่องดังเนี่ย ผมจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะ คือหนึ่งใช้อย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยดูแลรักษา เครื่องยนต์ไม่มีการถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่เขากำหนดมา อย่างเช่น เขากำหนดมา แปดพัน โล ห้าพัน โล หมื่น โลนะครับ ลากปลาไป สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น อย่างเงี้ยครับ คือไม่เคยถ่าย ถามว่าไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยรถมันพังไหม มันไม่พังหรอกครับ มันมีน้ำมันเลี้ยงอยู่ไม่พังหรอก แต่ว่าคือในในน้ำมันเครื่องมันจะมีสารนะครับ เป็นสารฟิล์มสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยนะ มันจะมีสารเคลือบน้ำมันที่สามารถทนความร้อน และอยู่ในเครื่องยนต์ที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ อย่างพวกบิ๊กไบค์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เป็นรถที่มีอุณหภูมิสูงนะครับผม ถ้าสารตรงเนี้ยมันหมดไป คือมันเขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องมันเริ่มหมดอายุอะนะครับ มันมันหมดไป มันก็จะทำให้น้ำมันเครื่องเนี้ยเริ่มหายตัวไปเอง หายตัวไปเอง จนกระทั่งน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ เครื่องพังชาร์ปอะไรนะ อ่า อันนี้นะครับคืออีกหนึ่งข้อนะครับ แต่ถ้าคันไหนที่มีเครื่องเครื่องยนต์ที่เงียบ ไมล์เยอะแต่เครื่องยนต์เงียบนะครับ แสดงว่าเขาดูแลรักษานะครับ maintenance บ่อยนะครับผม ก็คือเช็คเครื่องยนต์บ่อย ถ้าถ้าหลักๆคือถ้าหากว่าคนไหนที่เขาไม่ได้เข้าศูนย์นะ อันนี้ผมจะบอกทริคเลย คนไหนที่เขาไม่ได้เข้าศูนย์เขาดูแลเองตามร้านทั่วไป ก็คือเขาก็จะถ่ายบ่อยนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายบ่อยนะครับ ถ่ายบ่อยนะครับ อาศัยว่าถ่ายบ่อย แล้วก็ดูแลรักษาโซ่สเตอร์ เรื่องยางอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องใบดิสนะครับผม อันนี้คือศูนย์ศูนย์ท่านด้านนอก คือร้านด้านนอกนะครับ ที่เขาจะทำประจำก็คืออันนี้คือคนที่เขาดูแลรถ แต่ถ้าหากรถคันไหนที่เขา maintenance ที่ศูนย์เป็นประจำเนี่ยนะครับ เราก็ถามเขาได้นะครับ ว่าเขามี book ไหมถ้าเขามี book ก็ขอดู book นะครับ ว่าเขา service ไปแล้วตอนไหนอะไรยังไง แต่ถ้าหากว่าคันไหนไม่มี book นะครับ ก็ถามเขาว่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราถามเขาแล้วเนี่ย บางทีเขาอาจจะบอกเราไม่ตรงก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือผมจะบอกเลยนะ อาจจะบอกไม่ตรงก็ได้ แต่เราไม่สนใจเราฟังจากเครื่องยนต์นะครับถ้าเครื่องยนต์เงียบแสดงว่าโอเคเขาบำรุงรักษาดีนะครับบำรุงรักษาดีโซ่สเตอร์เหลือไม่ปล่อยให้โซ่มันยืดสเตอร์จะหมดอะไรเงี้ยแสดงว่าอันนี้คือคนเขาได้เขารักษารถดีแล้วเราก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่เรานะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือใบดิสนะผมจะบอกเลย ผลการที่เราไปซื้อรถเนี่ย ประเภทไมล์สามพันไมล์ห้าพันเนี่ย สิ่งที่เราจะดูเนี่ย หนึ่งเครื่องยนต์และ สองใบดิสนะ ใบดิสเนี่ยให้เราจับดูนะครับอันนี้ไมล์สี่หมื่นโลยังไม่เป็นร่องเลยนะ ยังไม่เป็นร่องเลยนะครับผม ถ้าไมล์สามพันมันต้องไม่เป็นร่องนะ แต่ถ้าหากว่า คันไหนไมล์สามพันไมล์หมื่นห้าไมล์แปดพันแล้วใบดิสเป็นร่องเนี่ย อันนี้กอไมล์แน่นอนผมบอกตรงนี้เลยนะ กอแน่นอนครับ มันจะมีประเภท เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่า มี มีอีกหนึ่งประเภทที่ เก็บงานได้เนียนกริบนะครับก็คือกอไมล์แล้วเปลี่ยนใบดิสอันนี้ดูไม่ออกหรอกแต่ว่าช่างมัน ผมจะบอกเลยว่าช่างมันนะครับดูเครื่องเป็นหลักนะครับแต่ผมไม่มีกอไม้แน่นอนใบดิสไม่มีสึกถ้าสึกก็คือสึกนะครับ แต่เนี้ยสี่หมื่นยังไม่สึกเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับผม หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็อย่ารอช้านะครับโทรเข้ามานะครับตามที่ผมให้ได้ไว้นะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีแล้วนะครับก็พามา ดูนะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะว่ารถมันเดิมมากนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผมโอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ